ความสำเร็จไม่ใช่เป้าหมายเดียวในชีวิต เป็นถ้อยคำที่อ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยพลัง เตือนใจเราให้กลับมาทบทวนสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่ดี ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ในโลกที่เราถูกเร่งเร้าให้แข่งขันและไขว่คว้าสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา ความสำเร็จดูเหมือนจะกลายเป็นจุดหมายสูงสุดของชีวิต แต่บางทีเราก็ลืมไปว่า แท้จริงแล้วชีวิตมีมิติที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ความสำเร็จคืออะไร เราควรถามตัวเองให้ชัดเจนว่าความสำเร็จที่เรากำลังพูดถึงนั้นคืออะไร คือชื่อเสียงเงินทองตำแหน่งหน้าที่หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น หรือคือการได้ทำในสิ่งที่รักมีชีวิตที่สงบสุขได้อยู่กับครอบครัวและมีสุขภาพจิตใจที่ดี หากคำว่าความสำเร็จของเราแคบเกินไปเราอาจกำลังแบกความคาดหวังของสังคมไว้เต็มสองบ่า แต่หากเราค่อยๆถามค่อยๆฟังหัวใจตัวเองเราอาจพบว่าความสำเร็จนั้นมีหลากหลายรูปแบบ และบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดสูงสุดในสายตาใครเลย ชีวิตมีอะไรมากกว่าความสำเร็จ คนเรามีหัวใจไม่ใช่แค่เครื่องจักร เรามีความรู้สึกมีความอ่อนแอมีวันที่เหนื่อยวันที่ไม่อยากไปต่อ หากเราวัดค่าของตัวเองเพียงจากความสำเร็จ เรากำลังลดทอนความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ชนะ หรือถึงเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เติบโต และเข้าใจชีวิต ด้วย ชีวิตที่ดีอาจไม่ใช่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แต่คือชีวิตที่มีคุณค่าในแบบที่เรารู้สึกอิ่มใจ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ในสายตาใครแต่เป็นชีวิตที่เราอยู่กับมันได้ โดยไม่ทุกข์ ความสำเร็จไม่ควรเป็นศูนย์กลางของชีวิต การมีเป้าหมายไม่ผิดแต่การผูกชีวิตไว้กับแค่เป้าหมายเดียวอาจทำให้เราหลงทาง หลายคนหมดแรงเพราะวิ่งตามความสำเร็จแบบไม่ลืมหูลืมตา จนลืมมองคนข้างๆลืมฟังหัวใจลืมว่าสิ่งเล็กๆอย่างการได้พักผ่อนได้ยิ้มได้อยู่กับคนที่รัก ก็เป็นความสุขที่มีความหมายเช่นกัน บางครั้งการช้าลงไม่ใช่เพราะเราล้มเหลว แต่เป็นเพราะเรารู้จักเลือกว่าจะไปให้ถึงไหนและหยุดเมื่อไหร่ อยู่กับชีวิตมากกว่าจะวิ่งตามความสำเร็จ ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้มาแต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทัน แม้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแต่ถ้าใจสงบยอมรับตัวเองได้เห็นคุณค่าของทุกวัน นั่นคือความสำเร็จอีกแบบหนึ่งที่ลึกซึ้งและไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ลองเปลี่ยนคำถามจากจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ มาเป็นวันนี้ฉันอยู่กับชีวิตนี้ได้อย่างสงบหรือยัง แล้วเราจะพบว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีแต่ชัยชนะ แต่คือชีวิตที่เรายิ้มได้แม้ไม่ได้ชนะ และยังเห็นคุณค่าของตัวเองเสมอ ความสำเร็จไม่ใช่เป้าหมายเดียวในชีวิต ชีวิตไม่ใช่สนามแข่งแต่คือการเดินทางที่เราค่อยๆเรียนรู้และเติบโตจากทุกก้าว อย่ารอให้ถึงจุดหมายแล้วจึงมีความสุข แต่ให้อยู่กับระหว่างทางอย่างมีความหมาย เพราะนั่นแหละคือชีวิตที่แท้จริง ความสำเร็จใครเป็นคนกำหนด ความสำเร็จคำสั้นๆที่เราต่างเคยได้ยินจนชินหู แต่เป็นคำที่หลายคนทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อตามหาหลายคนอดหลับอดนอนหลายคนเหน็ดเหนื่อย หลายคนถึงขั้นหลงทางด้วยความหวังว่าเมื่อไปถึงความสำเร็จแล้ว ทุกอย่างในชีวิตจะดีขึ้นจะมีความสุขจะได้รับการยอมรับ แต่เคยตั้งคำถามไหมว่าความสำเร็จที่เรากำลังตามหาอยู่นั้นใครเป็นคนกำหนด บางคนเติบโตมาในสังคมที่ปลูกฝังว่าความสำเร็จคือการมีเงินเดือนสูงๆมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูมีตำแหน่งใหญ่โตในองค์กร หรือมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการใดวงการหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด หากนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากใจของเราเองแต่ปัญหาคือหลายครั้ง เป้าหมายที่เรากำลังไล่ตาม กลับไม่ได้เกิดจากความปรารถนาภายในของเราแต่เกิดจากกรอบที่สังคมครอบครัว หรือแม้แต่ตัวเราเองในอดีตเป็นผู้วาดไว้ให้เดินตาม คำถามสำคัญคือหากเราเดินตามเส้นทางเหล่านั้นไปถึงจุดหมาย แล้วกลับไม่รู้สึกสุขไม่รู้สึกพอไม่รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายนั่นถือว่าสำเร็จแล้วหรือ ในทางทำความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคารไม่ใช่คำชื่นชมจากคนอื่นแต่คือ ความพอใจและความสงบในใจของตนเอง คือการรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองและไม่หลงลืมความหมายของชีวิตที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดรู้จักตนผู้นั้นชื่อว่าผู้ประเสริฐซึ่งแปลว่า หากเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบเป็นสุขอย่างแท้จริง และสามารถดำเนินชีวิตอยู่กับสิ่งนั้นได้ โดยไม่หลงมัวเมานั่นคือความสำเร็จที่ไม่มีใครพรากไปได้ ความสำเร็จในทางโลกอาจถูกเปรียบเหมือนภาพวาดที่สวยงาม แต่ต้องใช้เวลาสะสมทุ่มเทแรงใจแรงกายเพื่อวาดมันขึ้นมา ส่วนความสำเร็จในทางธรรมเหมือนกับการเข้าใจว่าภาพวาดนั้น ไม่จำเป็นต้องงดงามเสมอไปแต่ขอเพียงเราสามารถอยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์ใจ แม้มันจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตาม หลายคนประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าภายใน เพราะสิ่งที่ได้มาไม่ใช่สิ่งที่ใจต้องการจริงๆในขณะเดียวกันหลายคนมีชีวิตเรียบง่าย ไม่เป็นที่รู้จักของใครไม่ได้ร่ำรวยแต่กลับมีรอยยิ้มทุกวันมีความสงบในใจ และพร้อมจะเผื่อแผ่ความเมตตาให้ผู้อื่นอย่างไม่หวังผลตอบแทน ใครกันแน่คือผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ความสำเร็จจึงไม่ใช่สิ่งที่ใครนิยามให้เราได้เพราะไม่มีใครเข้าใจหัวใจเราเท่ากับตัวเราเอง ความสำเร็จของคนหนึ่งอาจเป็นการสร้างธุรกิจพันล้าน ความสำเร็จของอีกคนอาจเป็นการมีเวลาอยู่กับครอบครัว ความสำเร็จของบางคนอาจเป็นการมีสุขภาพดี และความสำเร็จของใครบางคนอาจเป็นเพียงการมีชีวิตที่สงบเย็น เป็นธรรม แทนที่จะถามว่าเมื่อไรจะสำเร็จ ลองถามว่าชีวิตแบบไหนที่ใจเราพอใจอย่างแท้จริง แล้วตั้งต้นจากตรงนั้น เพราะเมื่อเรานิยามความสำเร็จด้วยหัวใจของตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ เราก็จะมีความสุขกับชีวิตนี้อย่างแท้จริง ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันความสำเร็จและเส้นชัยที่ถูกขีดไว้ด้วยมาตรฐานของสังคม เราถูกสอนมาตลอดว่า ต้องถึงเป้าหมาย ต้องชนะ ต้องสำเร็จให้ได้ จนบางครั้งเราหลงลืมไปว่า ระหว่างทางนั้นก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าจุดหมาย และที่สำคัญกว่านั้นคือ ชีวิตมีค่าอยู่แล้ว แม้เราจะไม่เคยไปถึงเส้นชัยเลยก็ตาม เส้นชัยของใคร สิ่งที่เรียกว่า เส้นชัย แท้จริงแล้วคืออะไร เส้นชัยในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนหมายถึงความร่ำรวย บางคนหมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานบางคนอาจมองว่าเป็นการมีครอบครัวที่สมบูรณ์ หรือได้ทำในสิ่งที่รักจนถึงที่สุดแต่หลายครั้งเส้นชัยเหล่านี้ ถูกกำหนดจากความคาดหวังของผู้อื่น สังคมหรือแม้แต่ความกลัวของตัวเราเอง พระพุทธเจ้ามิได้ทรงสอนให้เรายึดติดกับเป้าหมายภายนอก แต่ทรงชี้ให้เห็นว่าเส้นชัยที่แท้จริง คือความเข้าใจในตนเองความพ้นจากทุกข์และความสงบของใจ ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานภาพฐานะหรือความสำเร็จทางโลกเลยแม้แต่น้อย คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่อยู่ที่การมีอยู่ บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตตนไม่มีค่าเพราะยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่พบเป้าหมายหรือยังหลงทางแต่แท้จริงแล้ว คุณค่าของชีวิตอยู่ในความพยายาม อยู่ในการเรียนรู้อยู่ในการลุกขึ้นหลังการล้ม และอยู่ในการมีอยู่ของตัวเราในแต่ละวัน แม้วันนี้เราจะยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แม้จะยังไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร แต่เพียงแค่เราตื่นขึ้นมามีลมหายใจมีเมตตามีความกรุณาต่อผู้อื่นมีใจที่พร้อมเรียนรู้ ก็เป็นการมีชีวิตที่มีค่ามากแล้ว ธรรมะอยู่ระหว่างทางไม่ใช่แค่ที่จุดหมาย หากเรามองชีวิตเป็นการเดินทางธรรมะก็เปรียบเหมือนสหายผู้เดินเคียงข้าง แม้จะยังไม่ถึงปลายทางแต่ถ้าเรามีสติรู้ตัว มีความเมตตาเมื่อพบเพื่อนร่วมทาง มีความอดทนเมื่อต้องผ่านเนินสูง และมีความเข้าใจตนเองในทุกย่างก้าว นั่นก็คือการเห็นธรรมระหว่างทางแล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อน จึงจะเห็นคุณค่าไม่ต้องรอให้ถึงเส้นชัย ก่อนจึงจะรู้ว่าตนเองมีคุณค่า เพราะทุกย่างก้าวที่เดินทุกการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยสติและเมตตา นั่นคือชีวิตที่งดงามแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่คือการเดินทางกลับสู่ใจ ในที่สุดแล้วเราอาจจนพบว่าชีวิตไม่ใช่การวิ่งแข่งกับใครไม่ใช่การไปถึงก่อน หรือไปได้ไกลกว่า แต่เป็นการกลับมารู้จักตนเองกลับมารับฟังหัวใจที่เงียบงันกลับมาเข้าใจว่า แค่เราได้มีโอกาสเป็นมนุษย์ได้รักได้ผิดหวังได้ล้ม และได้เรียนรู้ก็คือชีวิตที่มีค่าแล้ว อย่าตัดสินค่าของชีวิตด้วยเส้นชัย อย่าประเมินตนเองจากความสำเร็จหรือความล้มเหลว แต่จงมองดูใจที่ยังไม่หยุดเรียนรู้ ใจที่ยังมีเมตตา ใจที่ยังเดินต่อแม้จะยังไม่รู้ปลายทาง เพราะนั่นคือชีวิตที่มีค่าอย่างแท้จริง เราเติบโตมาในโลกที่บอกให้ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ คำพูดเหล่านี้ฟังดูยิ่งใหญ่ มีพลัง และมักถูกยกขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจ แต่ในอีกมุมหนึ่งของความเป็นจริงเป้าหมายที่ใหญ่ อาจกลายเป็นภาระหนักที่กดทับหัวใจเราโดยไม่รู้ตัว เพราะบางครั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยากไปให้ถึง แต่มันแปรสภาพเป็นตัววัดคุณค่าของชีวิต จนเราหลงลืมความหมายของการเดินทาง แรงผลักหรือแรงกด เป้าหมายมีสองด้านเหมือนเหรียญ ด้านหนึ่งคือแรงบันดาลใจที่ผลักเราให้ลุกขึ้นพยายาม แต่อีกด้านหนึ่งคือแรงกดดันที่ทำให้เราไม่กล้าหยุดพักแม้แต่ก้าวเดียว เมื่อเราตั้งเป้าไว้สูงเรามักจะผูกมันเข้ากับความรู้สึกว่า ถ้าไปไม่ถึงแปลว่าเราไม่ดีพอ ความฝันที่เคยทำให้ใจเต้นแรงอาจกลายเป็นฝันร้ายที่หลอกหลอนทุกคืน นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราเดินบนเส้นทางนี้เพราะรัก หรือเพราะกลัวจะไม่สำเร็จ เป้าหมายไม่ใช่พระเจ้า ในทางธรรมเป้าหมายเป็นแค่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้ในใจ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องบูชาไม่ใช่เครื่องวัดว่าชีวิตมีคุณค่าหรือไม่ สิ่งที่สำคัญกว่าเป้าหมายคือเจตนาที่อยู่เบื้องหลัง หากเรามีเป้าหมายใหญ่แต่เจตนาเต็มไปด้วยความโลภความกลัวหรือการเปรียบเทียบ เป้าหมายนั้นจะกลายเป็นยาพิษ แต่ถ้าเราเดินด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์เช่นอยากพัฒนาอยากช่วยเหลือหรืออยากเรียนรู้ เป้าหมายจะกลายเป็นแค่เข็มทิศไม่ใช่โซ่ตรวน เมื่อความสำเร็จกลายเป็นกับดัก ในสังคมที่เชิดชูความสำเร็จเราอาจติดกับดักของภาพลักษณ์โดยไม่รู้ตัว เราพยายามให้ถึงเป้าหมายไม่ใช่เพราะใจต้องการ แต่เพราะไม่อยากถูกมองว่าแพ้ เราจึงอดทนทั้งที่เหนื่อย ฝืนยิ้มทั้งที่ร้องไห้ในใจ บอกตัวเองว่าอีกนิดเดียว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่หัวใจต้องการแค่หยุดพัก บางทีความกลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ก็เจ็บปวดยิ่งกว่าความล้มเหลวเสียอีก เดินให้ช้าลงเพื่อเห็นสิ่งที่ลึกขึ้น ธรรมสอนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เป้าหมายก็เช่นกัน มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลง หรือแม้เราจะไปถึงมันก็อาจไม่เติมเต็มอย่างที่คิด การเดินช้าลงจึงไม่ใช่การล้มเลิก แต่คือการได้มองเห็นรายละเอียดของชีวิตที่เรามองข้าม ได้กลับมารับรู้ว่าหัวใจเรากำลังรู้สึกอย่างไร กำลังเดินไปเพื่ออะไร และกำลังสูญเสียอะไรไปบ้างระหว่างทาง จากเป้าหมายใหญ่สู่ความหมายที่แท้จริง บางทีสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจเป็นความสงบในใจขณะที่เดินทาง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราทิ้งความฝัน แต่สอนให้เรารู้จักความฝันอย่างถ่องแท้ รู้ว่าอะไรคือความต้องการแท้จริง อะไรคือความหลง เมื่อเรารู้จักวางเป้าหมายลงเป็นครั้งคราว เปิดพื้นที่ให้กับความสงบ เราจะพบว่าเราไม่ได้เดินช้าลง แต่เราเดินอย่างมีสติขึ้น หากคุณกำลังเหนื่อยล้ากับเป้าหมายที่วางไว้ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ผิดที่รู้สึกแบบนั้น เพราะแม้แต่คนที่ตั้งใจที่สุดก็ย่อมมีวันที่อ่อนแรง จงยอมรับความเหนื่อยด้วยความอ่อนโยน แล้วค่อยๆถามตัวเองใหม่ว่า เป้าหมายนี้ทำให้เรามีความสุขหรือทำให้เรากลัวจะไม่มีค่า เพราะบางที การวางบางสิ่งลงก็ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการกลับมาชนะใจตัวเองอีกครั้ง พักบ้างก็ได้ไม่ใช่แพ้ธรรมะของการหยุดเพื่ออยู่กับใจตัวเอง ในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยการแข่งขันผู้คนจำนวนไม่น้อยผูกค่าของชีวิตไว้กับคำว่าสำเร็จไปต่ออย่ายอมแพ้ หรือแม้แต่ต้องดีกว่านี้อีกเสียงเหล่านี้อาจฟังดูเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ แต่หากเราติดอยู่กับมันนานเกินไปมันก็อาจกลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ทำให้ใจเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว บางครั้งการหยุดพักการวางภาระลงสักครู่ไม่ได้หมายถึงการล้มเหลว ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอหรือแพ้ใครตรงกันข้าม มันคือสัญญาณของความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งว่าแท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปให้เร็วกว่าใครไม่ต้องเก่งเหนือใครไม่ต้องฝืนใจตัวเองตลอดเวลา การพักไม่ใช่การถอยแต่คือการทบทวน คนที่กล้าพักคือคนที่กล้ามองกลับมาที่ใจตัวเองยอมรับว่าแม้เราจะมีแรงใจแต่ร่างกายก็ยังต้องการพัก แม้เราจะมีเป้าหมายแต่ใจก็ต้องการความสงบคนที่พักเป็น คือคนที่รู้ว่าเมื่อใดควรหยุดเพื่อไม่ให้ชีวิตสูญเสียความหมายไประหว่างทาง ในทางธรรมการหยุดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นโอกาสให้ใจได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตอย่างชัดเจนขึ้นพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความเพียรต้องประกอบด้วยสติถ้าขาดสติความเพียรก็กลายเป็นความเร่งเร้า กลายเป็นตัณหาประเภทหนึ่งที่เผาผลาญใจให้เร่งรีบโดยไม่รู้ตัว พักเพื่อให้เห็นชัดพักเพื่อให้ใจกลับมาเบา เราทุกคนต่างเคยมีช่วงเวลาที่พยายามมากเกินไปพยายามจะเป็นที่ยอมรับ พยายามจะทำให้ดีตามความคาดหวังของสังคมหรือครอบครัว แต่ในความพยายามนั้นบ่อยครั้งเราหลงลืมความสุขเรียบง่ายที่อยู่ใกล้ตัว ลืมว่าลมหายใจนี้มีค่ามากเพียงใดลืมว่าการนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองเพียงไม่กี่นาทีก็อาจมีคุณค่ามากกว่าการทำงานหนักทั้งวัน การพักคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ต้องปิดบังไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองอย่างไรไม่ต้องอธิบายเหตุผลใดๆกับใครเลย หยุดวิ่งแล้วจะเห็นทางที่แท้จริง บางครั้งเราวิ่งจนลืมถามตัวเองว่า เรากำลังวิ่งไปไหน เราวิ่งเพราะอะไรและที่สำคัญ มันคือทางที่ใจเราต้องการจริงๆหรือเปล่า ธรรมชาติของใจไม่ต้องการอะไรซับซ้อน เลยใจต้องการแค่ความสงบความเข้าใจ และการยอมรับตัวเองหากเราหยุดวิ่งหยุดแข่งหยุดเปรียบเทียบ เราอาจพบว่าเส้นทางของเรานั้นงดงามอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เคยหยุดมองมันอย่างแท้จริง พักเพื่อให้ใจกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง การหยุดพักไม่เพียงแค่ทำให้ใจเบาแต่ยังทำให้ใจกลับมาแข็งแรง พร้อมจะเดินต่ออย่างมีสติมีความชัดเจนมีพลังที่แท้จริง ไม่ใช่พลังที่เกิดจากแรงผลักของความกลัวหรือความอยากชนะ แต่เป็นพลังที่มาจากความเข้าใจว่าชีวิตไม่ต้องไปให้สุด ทุกครั้งแค่รู้จัก หยุดให้เป็นก็เพียงพอ ขอเพียงเรากล้าบอกตัวเองว่า พักบ้างก็ได้ไม่ใช่แพ้แต่เพื่อจะได้อยู่กับใจตัวเองอย่างแท้จริง หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ล่าความสำเร็จที่จับต้องได้ ตำแหน่งหน้าที่การยอมรับรายได้บ้านรถ รางวัล ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งค้นหาความสงบแบบไม่ต้องแข่งกับใครเพียงอยากมีใจเบาๆอยู่กับปัจจุบัน จึงดูเหมือนว่าสำเร็จภายนอกและสงบภายใน อยู่คนละฟากฝั่งของถนนชีวิต แต่ความจริงสองสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนขาข้างซ้ายกับขาข้างขวา ถ้าเราละเลยข้างใดข้างหนึ่งก็เดินต่อไม่ไหว บทความยาวชิ้นนี้ชวนสำรวจให้ลึกว่า ความสำเร็จภายนอกคืออะไร ความสงบภายในเกิดได้อย่างไร และจะผสานสองเส้นทางให้กลายเป็นถนนเส้นเดียวที่พาเราไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ได้อย่างไร ในช่วงหนึ่งของชีวิตเราทุกคนล้วนมีความฝัน บางคนฝันอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน บางคนฝันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ บางคนฝันอยากมีชื่อเสียงเงินทอง หรือการยอมรับจากผู้คน และบางฝันก็ใหญ่โตเสียจนดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม เราใช้เวลาหลายปีทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะไปให้ถึงฝันนั้น แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราพบว่าเราอาจจะไม่มีวันไปถึงมัน ในขณะที่หัวใจอาจเจ็บปวดอาจรู้สึกพ่ายแพ้ กลับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อยๆงอกเงยขึ้นมาในใจ นั่นคือความเข้าใจต่อชีวิต เราเริ่มมองเห็นว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่เพียงการไปให้ถึงเป้าหมายตามที่วาดไว้ แต่คือการอยู่กับความเป็นจริงอย่างอ่อนโยน การยอมรับข้อจำกัดของตนเองโดยไม่ตัดคุณค่าของตัวเอง เราอาจไม่ได้เป็นในแบบที่หวัง แต่อาจกลายเป็นคนที่เข้าใจความหมายของคำว่าพออย่างลึกซึ้ง ฝันที่ไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว ความฝันที่ไม่เป็นจริงไม่ได้หมายความว่าเราผิดพลาด บางครั้งมันแค่ไม่ใช่ทางของเรา หรืออาจเป็นเพราะชีวิตมีแผนอื่นให้เรา และแผนนั้นอาจพาเราไปพบกับสิ่งที่มีค่ากว่า เช่นการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง การยอมรับความไม่สมบูรณ์ การมองเห็นความสุขในเรื่องเล็กน้อย และการค้นพบว่าเราไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่แค่มีใจที่อ่อนโยนก็มีค่ามากพอแล้ว เข้าใจชีวิตคือการเข้าใจความไม่แน่นอน ความเข้าใจชีวิตคือการเข้าใจความไม่แน่นอนของมัน วันนี้เราอาจมีวันพรุ่งนี้อาจไม่มี ความฝันที่ดูสำคัญในอดีตอาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เราอยากได้ในวันนั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกแล้วในวันนี้ เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เราจะรู้จักการวางมืออย่างสงบ แม้จะยังไม่ถึงฝันแต่หัวใจก็ไม่รู้สึกพ่ายแพ้ จากความฝันสู่ความหมาย เมื่อเราเปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมเรายังไม่ถึงฝัน มาเป็นคำถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทาง เราจะพบว่าความหมายที่แท้จริงอาจไม่อยู่ที่ปลายทาง แต่ซ่อนอยู่ในทุกก้าวย่างของการเดินทาง ในวันที่เราร้องไห้ท้อแท้ล้มลงแล้วลุกขึ้นใหม่ ในวันที่เราเงียบฟังใจตัวเองโดยไม่เร่งเร้า ในวันที่เราไม่ต้องเป็นใครที่คนอื่นคาดหวัง แต่เลือกเป็นแค่ตัวเราที่มีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น การไม่ถึงฝันอาจดูเหมือนความผิดหวัง แต่หากมองด้วยสายตาแห่งธรรมะมันคือโอกาส โอกาสที่จะได้กลับมาอยู่กับความจริง โอกาสที่จะได้เข้าใจตัวเอง และสุดท้ายคือโอกาสที่จะได้เข้าใจชีวิต เพราะความฝันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ความเข้าใจเป็นเรื่องของปัจจุบัน และบางทีแค่เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ก็อาจเพียงพอแล้วสำหรับการเดินทางของหัวใจ